ค่ำวันนี้นะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียค่ะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติไต้หวันนะคะบรรดากองเชียร์ที่จะไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจนะคะบรรยากาศอากาศเป็นใจแค่ไหนคะคุณคุปตนันท์
ครับ ครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ยังมีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนอยู่แต่ว่าฝนในวันนี้จะไปตกในพื้นที่การแข่งขันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับซึ่งเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำครับซึ่งตอนนี้ได้เลื่อนมาปกคลุมบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยซึ่งการก่อตัวของหย่อมฝนในลักษณะนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ท้องฟ้าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศในหลายจังหวัดเลยทีเดียวมีท้องฟ้าอึมครึมนะครับสลับกับแสงแดดแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนครับโดยช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นและช่วงค่ำครับและสำหรับวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับจะมีการแข่งขันศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเก้า Championship นะครับรอบคัดเลือกกลุ่ม H นะครับวันนี้ระหว่างไทยกับไต้หวันสนามที่ใช้ในการแข่งขันก็คือ เอส ซี จี Stadium เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพอากาศกันนะครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีคาดการณ์ว่าวันนี้สูงสุดเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจนถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายครับโอกาสการเกิดฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในขณะที่ช่วงระยะเวลาในการแข่งขันเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสความชื้นค่อนข้างเยอะจึงทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ตลอดทั้งวันนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนมากน้อยแค่ไหนช่วงตั้งแต่บ่ายสองโมงเย็นวันนี้ไปจนถึงช่วงสี่โมงเย็นครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่หลังสี่โมงเย็นครับห้าโมงไปจนถึงช่วงหนึ่งทุ่มครับโอกาสการเกิดฝนลดลงมาครับอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากนั้นครับตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปครับไปจนถึงสี่ทุ่มโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้ครับจากการคาดการณ์ต่อไปเจ็ดวันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับก็พบว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าครับโอกาสการเกิดฝนลดลงท้องฟ้าก็จะเริ่มเปิดมากขึ้นนอกจากในจังหวัดนนทบุรีแล้วหลายพื้นที่นะครับในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ยังไงก็ต้องวางแผนการดำเนินชีวิตแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะดูจากเวลาแล้วนะคะครึ่งแรกอาจจะยังไม่ตกครึ่งหลังอาจจะตกได้นะคะก็ต้องเตรียมรับมือกันให้ดีๆสำหรับกองเชียร์ขอบคุณคุณคุปตนันท์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ